สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะ เรามา random พลังงานกัน ซึ่งลี่ไม่รู้ว่าสิ่งที่ลี่จะอ่านออกมาค่ะ จาก random ที่เราจะเปิดวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรคือเราไม่สามารถรู้ได้เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นวันวินายกาจตุรถีนั่นเองนะคะ เป็นวันขึ้น4ค่ำเป็นฤกษ์ดีในการไหว้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ ในการขอพรค่ะ ทุกคนซึ่งวันนี้ไม่ได้แบบเปิดรับแบบฝากไหว้อะไรอย่างเงี้ย เป็นแบบขนาดนั้น เพราะว่าอยากให้ทุกคนนะคะ ไปก็ยังเต็มอยู่นะคะในไม่ได้เปิดรับนะคะ โดยปกติลี่ไหว้อย่างนี้ของลี่อยู่แล้วนะ ในทุกวันที่แบบเป็นวันฤกษ์ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ แต่อยากให้ทุกคนนะคะ ไปร่วมนะคะ ในวันวิชัยทัศมิเนาะวันวิชัยทัศมีนะคะ ก็คือเป็นวันเฉลิมฉลองนะคะ ของพระแม่อุมาเทวีนั่นเองนะคะ หรืออีกหนึ่งปางของท่านก็คือเป็นพระแม่ทุรคานะคะเนาะเป็นวันเฉลิมฉลองกับการที่พระแม่ทุรคานะคะ ได้ต่อสู้กับมหิงสาสูรนะคะ ชนะนั่นเองเนาะ โดยการที่การต่อสู้นั้นเนี่ยต่อสู้ถึง 9 วัน 9 คืนด้วยกันทีเดียวนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ แน่นอนว่าวันนี้เป็นวันดิถีมงคลนะคะ ขององค์พ่อพระพิฆเนศลี่จะมาเปิดไพ่นะคะ ของหมู่บ้านคชานันนะคะ ในการ random นะคะ ในพลังงานครั้งนี้ค่ะ โอเค ก่อนที่จะไปนะลี่ขอฉีดนะคะ น้ำปรุงนะคะ เพื่อทำให้จิตใจของเราเนี่ยจริงๆลี่ฉีดไปก่อนหน้านี้นะเนาะอยากฉีดแบบเพื่อให้แบบทุกอย่างแบบราบรื่นการถวายเครื่องหอมนี่เป็นสิ่งที่ดีนะคะหอมมาก โอเคนะคะทำจิตนิ่งๆนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรานะคะจะมาเปิดไพ่กันค่ะลี่สลับไพ่เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะมาเปิดโชว์ทุกคนเลยนะคะ ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าพลังงานนะคะ สิ่งที่ครูบาอาจารย์นะคะ อยากจะบอกอยากจะพูดนะคะ กับทุกคนเนี่ยอยากจะพูดอะไรท่านอยากจะบอกอยากจะเตือนอะไร คนที่เข้ามาดูนะคะ พลังงาน random นี้เนาะนะ ขอ3ใบค่ะ ขอ3ใบ ช่วงนี้คุณเครียดอยู่ใช่ไหม เครียดตกผลึก ที่แบบมันเป็นสภาวะของการแบบสตั๊กเลยอะเป็นภาวะของความที่แบบเครียดถึงขีดสุด การที่คนคนหนึ่งถูกห้อยหัวลงมาแบบเนี้ย นั่นแปลว่าเลือดลงหัวแล้ว <laughs> โอเค เลือดลงหัวไม่พอนะคะ ความเครียดคิดมากเนี่ย มีมากๆเลย แล้วก็มันเหมือนอยู่ในช่วงของความคิดที่แบบคิด แล้วก็ยังอาจจะใส่พลังงานที่มันแบบเป็นพลังงานที่มัน พลังงานลบเข้าไป ในความเครียดหรือความคิดนี้ด้วยอะ นะคะ คุณเครียดเรื่องอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูอีกทีหนึ่งเนาะ คุณเครียดเรื่องอะไร พลังงาน ขอพลังงาน random ค่ะ การวางแผน การตัดสินใจนะคะ คุณวางแผนอะไรอยู่นะคะ คุณตัดสินใจอะไรอยู่ บางผู้บางคนเนี่ย มันมีการมอง ในสื่อโซเชียลได้เหมือนกันนะ เครียดเกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งที่เราเข้าไปค้นหา หรือเข้าไปอยากที่จะรู้นะคะ ในสื่อโซเชียลได้เหมือนกันเนาะ บางคนอาจจะวางแผนสมัครงานใหม่ไหม จากหน้าไพ่ที่เห็นมานะคะ คิดอยู่ว่าจะทำยังไง อาจจะเปิด search หาใน Google อย่างเงี้ย นะ เป็นไปได้ค่ะ อาจจะวางแผนใหม่ ตัดสินใจใหม่ หรือมีการตัดสินใจที่แบบ ฉันอยากที่จะเดินออกไปจากจุดเนี้ย แต่ยังไม่ทำนะ ยังไม่ทำ ขอ ตัดสินใจก่อน นะคะ มีภาวะความเครียดอยู่ พลังงาน random เนี่ยนะคะ อยากบอกอะไรอีกเนาะ เชื่อไหมว่าคุณจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ มันจะเป็นการต่อสู้นะคะ ในสิ่งที่คุณคิดอยู่นั่นน่ะ เพียงคนเดียวนะคะ เพียงคนเดียว แต่คุณ พึงคิดไว้เลยค่ะว่าการต่อสู้ของคุณน่ะ ถึงแม้มันจะสาหัสสากรรจ์หรือแบบว่าเข้ามาประเดประดังอะ แต่คุณสามารถเอาอยู่นะ ในไพ่ตรงนี้ลี่มองว่าเป็นการตั้งรับที่แบบ ถึงฉันจะจนมุมแล้วก็เหอะ แต่มันเป็นการตั้งรับที่มันแบบ คุณเอาอยู่อะ คุณเอาสถานการณ์นี้อยู่ ขอดูไพ่แบบข้างหลังนิดนึงนะคะ บางผู้บางคนอะ ถ้าลี่นะจะบอกว่า บางคนเนี่ยถ้าเครียดเรื่องของการเงินการงานเนาะคุณจะมีทางออกเข้ามาจากตัวคุณเองแก้ไขปัญหาสถานการณ์จากตัวคุณเองไม่ว่าคุณจะหยิบเครื่องมือไหนมาใช้หรือคุณจะต้องไปทำอะไรก็ตามเนี่ยคุณจะมีเหตุผล108ที่เข้าแบบให้คุณได้ทำอ่ะให้คุณได้เลือกอ่ะ มันจะมีทางเลือกเข้ามาใครที่ดูคลิปนี้เนาะมันรับพลังงานไปนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักอะไรอย่างนี้เนาะหรือสุขภาพนั่นเองนะคะช่วงนี้บางคนเนี่ยมันก็ตีความหมายได้เลยว่าคุณกำลังเครียดมากๆกับสิ่งที่เผชิญอยู่นะแล้วก็ตัวคุณเองอ่ะมีการวางแผนเอาไว้ซึ่งแผนของคุณเนี่ยมันจะถูกการที่ลงมือทำด้วยตัวคุณเองคงหวังพึ่งใครไม่ได้นอกจากตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ เราจะจัดการกับปัญหา มันจะมีทางเลือกให้เราเข้ามาอีกหลายทางเลือกให้เราได้จับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยลี่ก็เลยอยากเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะได้มีทางเลือกที่ดีนะ แต่ไพ่ใบนี้ติดปัญหานิดนึงนะที่ว่า พอมันมีทางเลือกหลายทางเลือกให้เราได้หยิบมาจับใช้อะค่ะ มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า โอ้จะหยิบอันไหนดี ตัดสินใจไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นขออีกสักใบหนึ่งว่า ถ้า คุณไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะที่ลี่พูดอยู่เนี่ยมันเกี่ยวในเรื่องของความรักความใจหรืออะไรได้หมดเลย จะเป็นยังไง ผลสรุปเนี่ยจะเป็นยังไงนี่10ถ้วยค่ะรับพลังงานไปเลยนะคะคือความเติมเต็มความสำเร็จความสมหวังความสมความปรารถนา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานความรักสุขภาพมันจะแบบใจฟูอ่ะไพ่ใบนี้คือใจฟูนะคะบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลี่อยากให้ทุกคนได้รับพลังงานนี้ไปในการอ่าน random ครั้งนี้ก็อาจจะนานหน่อยแต่ลี่อยากให้ทุกคนแบบได้ฟังกันยาวๆแล้วก็ได้มีความรู้สึกว่าแบบ เราแบบเข้ามาฟังเข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าแล้วพลังงานดีด้วยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยลี่มองเลยว่าทุกอย่างจะสุขสมหวังคล้ายๆเหมือนกับ ทุกครั้งที่ฝนตกเนาะ เราก็จะได้เห็นสายรุ้งหลังจากที่ฝนหยุดไปแล้วเสมอ สวยงามไหมสวยงามเพราะฉะนั้นรับพลังงานนี้ไปนะคะเนาะอ่ะ ลี่นะอ่ะ ขออีกสักหนึ่งใบได้ไหมว่า อะไรที่เป็นสิ่งที่ ครูบาอาจารย์อยากจะเตือนคนที่เข้ามาดู random นี้ ต้องบอกก่อนนะว่านี่คือคำถามให้แล้วนะว่าอยากจะเตือนอะไรคนที่เข้าผ่านมาดู random นี้ ขอหนึ่งใบ บางคนนะ เป็นคนที่ใจดีค่ะ เป็นคนที่ ดูแล คน แต่ เรากำลังบอกว่าต้องเป็นไพ่เตือนใช่ไหม การดูแลคนอื่นนะคะ ดูแลได้ไม่ผิดนะ แต่อย่าลืมหาเวลา กลับมาดูแลตัวเองด้วยนะคะ อย่ามองแต่แบบคนอื่นหรือแบบรักษาน้ำใจคนอื่นจนลืมรักษาตัวเองหรือรักตัวเองนะคะ อันนี้เป็นพลังงานที่อยากจะแบบบอกนะคะว่าดูแลคนอื่นได้ค่ะ แต่ก่อนที่คุณจะไปเติมเต็มให้กับคนอื่นน่ะ คุณเติมเต็มให้กับตัวเองอะ พอแล้วหรือยังนะ แบ่งดีๆนะคะ เนี่ยไพ่ขึ้นมาใต้สำรับก็เป็นอันนี้นะ เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ ประมาณนี้ค่ะทุกคน วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ